สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระปุกออมสินแบบง่ายๆเลยนะคะ จากกระปุกขนมแบบนี้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำกระปุกแบบนี้นะคะ ไปทำความสะอาดด้านในค่ะ แล้วเราก็ทำการแกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะทำการเจาะรูนะคะสำหรับหยอดเหรียญค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการเจาะเลยค่ะ ให้ได้ความยาวนะคะอยู่ที่สามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะอยู่ที่ครึ่งเซนติเมตรนะคะ เราก็จะตัดให้มีขนาดความกว้างมากกว่าเหรียญนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ช่องสำหรับใส่เหรียญแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่อ้อมก็จะทำการวาดลวดลายนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ จากกระปุกใสๆแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการวาดเข้าไปค่ะ พี่อ้อมก็จะทำเป็นเส้นสลับสีนะคะ ซึ่งลวดลายนะคะ น้องๆก็สามารถวาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ยาวไป
นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลวดลายที่สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระปุกออมสินที่ทำง่ายมากเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด